สำหรับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอเป็นสาระและความรู้และเทคนิคการใช้นะครับ จากบริษัท Bullfrog และบริษัทในเครือก็คือราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์ และก็ Black Panther Agritech พี่น้องเกษตรกรครับ ก็จะมีส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ ในปริมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้ดอกออกมาแล้ว สูตรสำคัญที่เราจะนำมาใช้เพื่อการพัฒนาดอก ของทุเรียนก็จะประกอบไปด้วยซีติน ซีตินก็คือสารซีเอตินที่เป็นกลุ่มสำคัญนะครับในการส่งเสริมการออกดอกและก็เป็นการบำรุงดอก นั่นก็คือฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งอยู่ในรูปของสารซีติน อัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตัวที่สองครับที่เราจะนำมาใช้ในการบำรุงดอกก็คือแบ็กซิมิโน หรือคำว่าแบ็กซิมิโนก็คือในส่วนของกรดอะมิโนจากบริษัท Black Panther เราก็จะใช้เป็นกลุ่มพลังงานนะครับ ที่จะนำมาใช้ก็ที่อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่เราใช้เพื่อเป็นการบำรุงก็คือทีโน่ ทีโน่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นสารในกลุ่มของ Biostimulant หมายถึงเป็นสารที่ได้ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจากเกาหลี นั่นหมายความว่าเขาจะใช้ในส่วนของ เอ่อเชื้อราบางชนิด เข้าไปทำการแปรสภาพและย่อยสลายสารที่เป็นธรรมชาติ กลายเป็นสารในกลุ่มพลังงาน ซึ่งจะมีส่วนประกอบของเอ่อสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ในตัวทีโน่ อัตราที่เราใช้นั้นก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และที่เรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้ก็คือแคลเซียมโบรอน คือราชสีห์แคลโบ และในส่วนของโบรอน โบรอนก็คือราชสีห์โบบีก็คือโบรอนนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จะเป็นชุดบำรุงดอกนะครับ เราก็จะพ่นไปที่ดอกโดยตรงส่วนหนึ่งก็ประมาณ สอง ครั้ง โดยประมาณหรือ สาม ครั้ง พี่น้องก่อนครับ ชุดนี้จะเป็นชุดบำรุงดอก และเมื่อการผ่านการบำรุงดอกไปแล้ว ผมก็ยังคงนำเรียนว่าจากงานศึกษาวิจัยที่เราติดตามมาตลอด ถ้าในกรณีที่ทุเรียนดอกผอมนะครับ ก้านดอกเล็ก และปริมาณดอกน้อยเนี่ย จะมีอัตราการติดต่ำ เวลาที่เกิดสภาวะอากาศแปรปรวน ก็จะมีอัตราการร่วงสูง ฉะนั้นตอนดอกไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในกรณีที่หลังจากดอกบานแล้ว ดอกที่มีลักษณะผอม ยาว เล็ก จะมีอัตราการหลุดร่วงของหางแย้สูงมาก เราก็อยากจะให้ใช้ปัจจัยเหล่านี้บำรุงไปที่ดอก หลังจากการบำรุงเสร็จก็จะเข้าสู่ระยะหัวกำไลดอกหอม ในตรงนี้แหละครับจะเป็นอีกส่วนสำคัญ ที่เราจะหันย้อนกลับไปดูในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราให้พ่นดอกเนี่ยจะมีราชสีโบก็คือโบลอน ที่จะไปเพิ่มกระบวนการในเรื่องของกระบวนการผสมเกสร และเมื่อหลังจากที่กระบวนการผสมเกสรแล้วเสร็จคือเสร็จแล้ว คำแนะนำจากในส่วนของบริษัท Blue Fox บริษัท Black Panther แล้วก็ในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่เราก็คือสารในกลุ่ม biostimulant ที่ผมได้อธิบายมาแล้วเป็นสารพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้นไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการเจริญเติบโต เราก็จะใช้ที่ สองร้อยซีซี รวมถึงในส่วนของลีก้านะครับ ทีนี้ประเด็นลีก้านั้นเนี่ยเราจะ ใช้ ในกรณีของการบำรุง สะสมเพิ่มผลผลิต นี่เป็นประเด็นที่เราอยากจะย้ำนะครับว่าเขาจะมีส่วนสำคัญในการไปทั้ง บำรุงสะสม แล้วก็เพิ่มผลผลิต ตัวต่อมา นั่นก็คือในส่วนของ โบลอน และตัวที่เรายังไม่ค่อยได้ได้ยินนั้นก็คือตัวแบ็คพลิกนะครับแบ็คพลิกคืออะไร แบล็คพลิกก็คืออะมิโนสำหรับพืชเป็นอะมิโนเข้มข้น ยี่สิบ ชนิด จะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมการติดผลการพัฒนาของผลทำให้ขั้วของผลใหญ่แข็งแรงลดการหลุดร่วงนะครับ ดังนั้นอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร รวมถึงในผลิตภัณฑ์ที่เราจะให้ทางดิน คือหลังจากที่ติดผลแล้ว ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าตัวแคร์ ก็เป็นสารที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพืชนะครับ เป็นชนิดเม็ดหว่านทางดิน เป็นการให้เพื่อบำรุงดอก ในส่วนของแคนั้นจะประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโบรอน คือเป็นแร่ธรรมชาติจากเกาหลีที่อุดมไปด้วยซัลเฟอร์และก็แคลเซียม และก็กลุ่มธาตุอาหารรอง อัตราที่ใช้ก็อยู่ที่ สอง กิโลต่อต้นโดยประมาณหรือ หรือพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปร่วมกับปุ๋ย ในการบำรุงนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยทางดินสูตรไหนราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ เราก็ใช้อัตราของแคหนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะไปช่วยบำรุงในการบำรุงใบสร้างเม็ด ส่งเสริมการสร้างเนื้อ และก็ คุณภาพของในส่วนของทุเรียน อันนี้คือแค ย้ำว่าแคคือสารอาหารในรูปทางดินนะครับ ที่จะไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี นี่ก็คือสูตรสำเร็จในส่วนของการ พัฒนา ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Blue Frog Interchem รวมถึงบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ แล้วก็ Black Panther Agritech ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้ สามารถสอบถามดูตัวอย่างได้และก็หาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรขลุง ปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง แล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นในรายละเอียดก็สอบถามได้จากทางร้าน ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black ไซไคนิน Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black ไซไคนิน ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษเห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิอะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเป็นวันตรุษจีนเนี่ยผมเองนั้นก็อยากจะนำเสนอเฉพาะเรื่องราวความรู้ซึ่งอาจจะไม่ได้มีในตำราใดๆที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ คือส่วนใหญ่ในภาคของการเกษตรโดยเฉพาะในกลุ่มของชาวสวนผลไม้เรานั้น เราไม่เคยมองในเรื่องของสุขภาพพืช เปรียบเทียบกับคนเราครับพี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของสิ่งที่ผมเองนั้นได้ให้ความสนใจแล้วก็ทำการศึกษาติดตามแล้วก็รวบรวมข้อมูลไว้ค่อนข้างจะมากนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพพืช มันเป็นอะไรก็คือทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้ต้นไม้ของเราหรือผลไม้ของเรานั้นมีการเจริญเติบโตที่ดีเป็นปกติเป็นไปตามกลไกทางธรรมชาติมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรง ก็นั่นหมายความว่าเขาก็จะต้องอยู่ในสภาพที่ ดินดีดินโปร่งดินมีการถ่ายเทดีมีธาตุอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ก็ยังมีอยู่ครบถ้วนในดินมีโครงสร้างของดินคือมีความชื้นมีอินทรีย์วัตถุ ซึ่งในส่วนของอินทรีย์วัตถุนั้นก็ต้องมีมากนะครับ มีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเกินกว่านั้นยิ่งดี น้ำก็จะโปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งเราจะไปหาที่ไหนในทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับเพราะว่าเราทำการเกษตรมานานกว่าห้าสิบปี กว่า ห้าสิบ ปี เพราะว่าอะไรรู้จากต้นอายุไม้ต่างๆ ในส่วนของด้านบนเองนั้น เราทราบดีว่าในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะมาก ในลักษณะของเมื่อก่อนนี้ ฝนแปดแดดสี่ ฝนมีความชื้นสูงดินอุดมสมบูรณ์ต้นไม้เขาก็เจริญเติบโตได้เป็นปกติเราก็ไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปใส่ปัจจัยจะไปลงทุน เพราะว่าสมัยก่อนนั้นการออกดอกติดผลก็เป็นไปตาม ภาวะโดยธรรมชาติเราก็เก็บเกี่ยวไปจำหน่าย ธาตุอาหารในดินก็มีเพียงพอสภาพอากาศก็ปกติ หลังจากเน้นมาในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ เราก็จะเห็นประเด็นความเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านของธรรมชาติ ทรัพยากรดิน โครงสร้างดินความอุดมสมบูรณ์ก็เปลี่ยนแปลงไป ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมน้ำฝนมีความเปลี่ยนแปลงเราก็ไปกระทบกับสภาวะความร้อนความแห้งแล้ง อ่าเป็นในส่วนของเอลนิโย มาเจอกับสภาวะต่อมาเป็นลานิญาคือฝนตกชุกฝนตกมากความชื้นสูง ต้นไม้ก็เจ็บป่วยเสร็จแล้วพอเขาเจ็บป่วยอ่อนแอก็มาเจอกับสภาวะของความร้อนความแห้งแล้งอีก เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เราจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่เราจะเห็นภาพก็คือ ต้นไม้ของเราที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรง เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะเจริญเติบโตและก็ให้ผลผลิตได้ บางครั้งต้นเหล่านี้ก็เจอสภาวะของความเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศเราพบกับศัตรูใหม่ๆที่เกิดขึ้น พี่น้องก่อนครับอย่างเช่นอ่ะทุกวันนี้เนี่ยทุเรียนของเราเจอกับปัญหาอะไรเจอกับปัญหาเชื้อราซึ่งเป็นตัวที่พัฒนามาอย่างสูงทีเดียวมีความรุนแรง การ คงอยู่ในเขาในธรรมชาติก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นตัวเชื้อฟิวซาเรียม เดิมนั้นเราก็เจอปัญหากับไฟทอปธอราแล้ว ก็เรียกว่าหนักหนาแล้ว พอวิทยาการหรือเทคนิคการจัดการความรู้ต่างๆเริ่มสูงขึ้นเราก็พอที่จะควบคุมได้ กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาเจอกับปัญหาในส่วนของ เชื้อราในกลุ่มใหม่ที่มีความรุนแรงมากกว่าคำว่ารุนแรงเนี่ยหมายความว่าเขาสามารถปรับตัวได้จะอยู่ในหลายธรรมชาติเข้าทำลายหลายพืชแล้วก็ไปอาศัยอยู่ในส่วนต่างๆของในสวนของเราได้ และเราก็จะป้องกันกำจัดได้ยากขึ้น นี่คือความหมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเองนั้นอยากจะนำเรียนเล่าสู่กันฟัง คือเรื่องของสุขภาพของพืชการให้ปัจจัยในปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับ อาจจะได้รับข้อมูลได้รับความรู้ได้รับเทคนิคการจัดการมาเราก็พยายามที่จะนำไปใส่ สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะอธิบายให้เป็นความรู้ความเข้าใจนิดนึง แล้วก็ฟังกันแบบสบายๆนะครับก็นั่นก็คือการใช้ธาตุอาหาร เพื่อ สุขภาพของพืช เพื่อการป้องกันหรือในการควบคุมโรค นี่คือประเด็นครับ ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากไหนก็ต้องนำเรียนว่าเดิมนั้นเราก็ได้รับข้อมูลทางวิชาการในกลุ่มนี้จากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุล ซึ่งเป็นปรมาจารย์ในด้านของธาตุอาหาร คือท่านนั้นจบในด้านของโรคที่ไม่มีสาเหตุ โรคพืชที่ไม่มีสาเหตุก็อุณหภูมิความร้อนหนาวความแล้งความเครียดประมาณนั้น ในส่วนตัวเองนั้นผมเองก็ถือว่ามี ความเจ็บป่วยในหลายๆโรคเป็นโรคภูมิแพ้หรือจะเป็นในส่วนของโรคต่างๆหลังจากที่เราใช้เคมีบำบัดมาตลอด ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมเคยอธิบายไว้แล้วว่า แม้แต่นโยบายของราชการหรือของรัฐเนี่ย เขาต้องมาสร้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเพื่ออะไรเพื่อลดความเจ็บป่วยของประชากร คือไม่ใช่ว่าป่วยเจ็บป่วยแล้วไปหาแพทย์ไปหาหมอ นั่นคือสิ่งที่จะไม่มีวันแก้ไขได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนแนวทางจากประชาชนจาก คนเรานั้นให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีอาหารการกินที่ถูกต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสมมีการป้องกัน สิ่งต่างๆเหล่านั้นคือการออกกำลังกายการทานน้ำหรืออะไรก็ตามนะครับทั้งหมดเนี่ยพอพี่น้องประชาชนหรือเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงความเจ็บป่วยเหล่านี้ก็จะลดลง นี่คือที่มาส่วนหนึ่งของในคนแต่ในเราล่ะในพืชล่ะครับ ผมก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าประเด็นก็คือเรื่องของการใส่ปัจจัยผมจะไม่นำเสนออะไรที่มันมากมายหลากหลายไม่ใช่เราไม่ใช่นักวิชาการนะครับก็เป็นแค่หมอทุเรียน แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้พิสูจน์มาแล้วก็คืออย่างกรณีคนเรา การออกกำลังกายการพักผ่อนการควบคุมอาหารนะครับการอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม มีอากาศถ่ายเท นั่นเป็นสิ่งที่เราทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของพืชล่ะ คำแนะนำส่วนใหญ่ให้เราใส่ปุ๋ย ให้เราใส่ธาตุอาหารกลุ่มธาตุอาหารก็จะเป็นธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม วิชาการก็พัฒนาขึ้นมามากแล้วเราก็มีความรู้ความเข้าใจ กลุ่มต่อมาเป็นธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมเป็นกำมะถันก็คือธาตุรองและจุลธาตุหรือธาตุเสริมคือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส โมลิบดีนัม โบรอนอะไรต่างๆพวกนี้พี่น้องเกษตรกรครับนี่คือประเด็น เมื่อเราให้ไปแล้ว เราก็เข้าใจว่าเออ เราไม่ให้อะลงทุนสูงไป ก็เป็นเหตุผลของพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าถ้าเรามาดูเหตุผลสำคัญครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าในปัจจุบันเนี่ยในต่างประเทศหรือในข้อมูลวิวัฒนาการทางด้าน ความรู้เนี่ยเขาใช้กลุ่มปัจจัยคือธาตุอาหารเหล่านี้มาเป็นตัว สนับสนุนการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชนั้นเขามีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงและมีภูมิต้านทาน ในกลุ่มปัจจัยบางอย่างในศัพท์ภาษา อย่างกรณีในพืชเขาเรียกว่า ไฟโตอะแร็กซินหมายถึงพืชมีคุณสมบัติในการที่จะสร้างสารพลังงาน เพื่อที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการถูกทำลายจากกลุ่มสิ่งแปลกปลอมก็คือในกลุ่มของโรคพืช ในด้านอีกด้านหนึ่ง กรณีของธาตุอาหารบางตัวบางชนิดอย่างเช่นตัวอลูมิเนียมเป็นสารประกอบเชิงซ้อนหรือสารประกอบทองแดง สารประกอบเหล่านี้เนี่ยมีคุณสมบัติต่อการเข้าไปควบคุมเส้นใยในการเจริญเติบโตเส้นใยของเชื้อราซึ่งอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียอาจจะเป็นในกลุ่มเชื้ออื่นๆที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเขาเมื่อเข้าไปสู่ในพืชแล้วเขามีผลต่อการที่จะไปควบคุมเส้นใยได้ สารบางชนิด มีความเป็นพิษ ต่อเส้นใยของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชด้วยนะครับ ในส่วนของ บางธาตุอย่างเช่นโบรอน โบรอนเองนั้นก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะไปสร้างภูมิต้านทานในการป้องกันโรค ในด้านของแคลเซียมเองก็มีส่วนที่จะไปควบคุมผนังเซลล์ให้มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงไม่ปริแตกไม่เปิดโอกาสให้ในส่วนของเชื้อราหรือศัตรูพืชเข้ามาทำลาย นี่คือกลไกที่เราอยากการนำเรียนเล่าสู่กันฟังคือไม่ใช่แค่ว่า เราใช้ปัจจัยเราพ่นทางใบเราให้ทางระบบรากราดอาหารเสริมทางดินพ่นอาหารเสริมทางใบแล้วมันจะได้ประโยชน์แค่การเจริญเติบโตไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นนะครับ ธาตุหรือจุลธาตุเหล่านั้นเองเนี่ยบางธาตุ มีสัดส่วนที่เป็นสัดส่วนที่ลงตัวเขายังมีคุณสมบัติที่จะไปกระตุ้น ให้ สิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาวะนี้โดยเฉพาะ สิ่งที่สำคัญ ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังว่าอย่างกรณีในส่วนของสารประกอบทองแดงหรือจะเป็นในส่วนของโมลิบดีนัมหรือจะเป็นในส่วนของเหล็ก แมงกานีส โดยเฉพาะในส่วนของสารประกอบทองแดงเนี่ยเขามีส่วนในการไป สร้างพลังงานของ เอนไซม์เอนไซม์นี้เป็นพลังงานของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตจะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ต้องมีเอนไซม์ ตัวทองแดงเหล่านี้เขาก็จะไปสร้างเอนไซม์ขึ้นมาเป็นตัวที่หนึ่ง เพื่อให้ สิ่งมีชีวิตคือเนื้อเยื่อหรือเซลล์เนี่ย สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติ ก็ไม่ใช่แค่นี้ เมื่อเขาสร้างเอนไซม์ตัวคือสารพลังงานตัวนี้มาแล้ว เอนไซม์เหล่านี้เนี่ยมันจะมีส่วนที่จะไปกระตุ้นให้สร้างเอนไซม์ซึ่งเป็นพลังงานที่จะทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้ในหลายสภาวะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหายใจกระบวนการสังเคราะห์แสงกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์สีเขียวสี พืช นั่นคือพลังงานที่เราเรียกว่าเอนไซม์ สารประกอบเหล่านี้เกิดจากธาตุหลายๆตัวเช่นทองแดงแมงกานีสนะครับหรือจะเป็นในส่วนของเหล็ก แล้วก็โบรอนต่างๆให้เข้าใจครับว่าธาตุอาหารเสริมที่เราให้เข้าไปนั้นไม่ใช่แค่เรื่องการเจริญเติบโตของพืชอย่างเดียว คือบางอย่างเนี่ยในปัจจุบันอาจจะมีผู้ มองในมุมต่างก็พยายามให้ข้อมูลนะครับว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ต้นทุนเราต้องประหยัดเราไม่ต้องไปใช้ตัวนั้นเราไม่ต้องไปใช้ตัวนี้อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของ แนวทางเหล่านั้นแต่ในทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการพิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกลุ่มที่จะไปสร้างพลังงาน เพื่อที่จะให้เกิดพลังงานเหล่านี้ที่เราเรียกว่าเอนไซม์เนี่ยไปส่งเสริมการเจริญเติบโตให้กับพืชในทุกสภาวะ ในเช่นนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่นี้ครับเรายังมีข้อมูลต่อไปอีกว่า ในกรณีที่เมื่อพืชผลิตเอนไซม์ขึ้นมาแล้วได้รับการสนับสนุนจากธาตุอาหารเขาก็จะมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในส่วนของในพืช เขาก็จะรวบรวมพลังงานเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างเช่นเราให้กรดอะมิโน การให้อะมิโนโปรตีนจะเป็น L อะมิโนหรือเป็น amino acid จะมีกี่สายพันธุ์ก็แล้วแต่ครับเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันแต่เมื่อเรามีอะมิโนแต่เราไม่มันจะได้แค่ประโยชน์ในด้านการเจริญเติบโตไม่ใช่แค่นี้ครับเขายังมีส่วนที่จะไปทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรงควบคุมการทำลายของเชื้อราหรือสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปทำลายในพืชของเราอีกด้วยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ